สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องดาวรุ่ง FAMILY นะคะ ดูสองแม่ลูกคึกคักกันใหญ่เลย โว้ย ตกบ่ อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนค่อยกลับบ้าน หมอบลงเลย ล้างหน้าด้วยแม่ดาวรุ่งล้างหน้าด้วยมุดมุด ข้างๆถนนนี่มันจะเป็น แบบลึกๆนะคะเป็นที่ไอ้น้ำไหลเนาะ มันจะกัดเซาะถนนมามันก็เป็นบ่อ ก็ให้ แม่ดาวรุ่งลงได้ ถ้าไม่ลึกช้างก็นอนลงไม่ได้นะคะ ดูน้องวาน้องวาอยากช่วยแม่ดูค่ะดูค่ะ <laughs> น้องวาเอ้ยอยากช่วยแม่ อยากอาบน้ำให้แม่นะคะ อยากอาบน้ำให้แม่มาก บังพุ่มไม้กันแล้ว บังหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสระใหญ่ถ้าลงไปสระใหญ่นี่ไม่ได้นะลึกมากมากเลย ลึกมากๆเลยนะคะถ้าสระใหญ่เนี่ย มาแล้ว เออมาแล้ว มาแล้ว <laughs> น้ำกระจุยกระจายมาเลย ระวังตกบ่อนะลูก บ่ออยู่ข้างหน้านะนี่ มันมีบ่อนะ โอ้ดูแม่มาแล้วหนูอยากกลับบ้านแล้ว <laughs> หนูอยากกลับบ้านแล้วแม่หนูอยากกลับบ้านแล้ว เอา งัดทั้งงัด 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 งัดทั้งงัดแล้วทีนี้ โอ้โห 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 วิ่งเลย โอ้ ฮะ โอ้ คึกคัก คึกคัก คึกคักใหญ่ คึกคักใหญ่ โอ้โห โอ้โห ถอยเลย ไปหาพ่อนู่น <laughs> ไปหาพ่อนู่น ไปหาพ่อนู่น ไปหาพ่อเลย หาพ่อ หาพ่อ โอ้ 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 โอ้ย <laughs> ไม่รู้จะไป อ้าว มาเจอวัวนะ เจอวัวนะทีนี้ เบรก เบรก ให้วัวไปก่อน ให้วัวไปก่อน โอ้ วัวเขาจะมากินน้ำ วัวเขาจะมากินน้ำ อ่ะ หลบ โอ้ คุณแม่ไหม คุณแม่ <laughs> โอ้ย ย่านแฮง ดู ดูช้างกลัววัว อ้าว อย่าไป อย่าไป แม่ดาวรุ่งกลัววัว แม่ดาวรุ่งกลัววัว เดี๋ยวจะพาลูกวิ่งแล้วพ่อพลเอ้ย กลัววัวแล้วนั่น ดูค่ะ กลัววัวจะพาลูกวิ่งเลยอ่ะ แม่ดาวรุ่งอ่ะ ไป <laughs> ตัวใหญ่แต่กลัววัวนะ ดูคุณยายได้ทั้งฟืนได้ทั้งอะไรกระเป๋านะเต็มเลยเนาะ ไปแล้วค่ะ แม่ดาวรุ่งกับน้องวาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตามไปนะคะ แม่ดาวก็เอารถมาเนาะ ขี่ตามสองแม่ลูกไปค่ะ มาแล้วค่ะ แม่ดาวมาก่อนแล้วนะคะ มาถึงบ้านก่อนแล้ว ใส่เวะใส่เวะ พ่อพลเอ้ย เต็มถนน ดูแม่นะรุ่งนี้รู้สึกว่าอยากกลับบ้านเนาะ อยากกลับบ้านด้วยเฮ้ย ฮะ อยากกลับอย่างเร็ว <laughs> เต็มถนนเลยนะ คุมถนน คุมอู้อู้อู้อะเร่งรีบเหลือเกิน คุณแม่ โอ้โอ้โอ้ฟ้าวฟ้าว ฟ้าวแห้ง <laughs> ฟ้าวแห้งยานไม่ได้กลับบ้านเนาะเออ ดูดูดูกลัวไม่ได้กลับบ้านค่ะดู โอ้โหคุณแม่นี่ กลัวไม่ได้กลับบ้านนะคะ รีบอย่างแรง น้องวาบอกว่าขอต้นหนึ่ง เรียบร้อย เออเอาเออผลสุดท้ายพ่อต้องมาตัดให้หนูไปกินนะเออ <laughs> น้องวาบอกว่าดิก็เป็นของหนูกินนี่แหละ คุณแม่นี่ยานแต่ไม่ได้กลับบ้านเนาะโอ้ย ติดบ้านแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้มาถึงกระถู เมื่อกี้ไม่ได้ถูเด้ กลัววัวเนาะ <laughs> กลัววัวเลยไม่ได้ถู มาถูที่บ้านแทน เอาถู ถูเข้าไป ทั้งลูกทั้งแม่ ยังไม่ได้เก็บกวาดที่นอนให้นะคะ <laughs> น้องว่าเตลิดเตลิด ที่นอนตอนเย็นยังไม่ได้เก็บนะคะ อันนี้คือกินทั้งวันนะคะจะประมาณนี้นะทั้งวัน เดี๋ยว ให้คุณแม่ถูก่อน เดี๋ยวพ่อพลก็จะได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าจะได้มาเก็บกวาดที่นอนให้ เนาะตอนเย็นยังไม่ได้เก็บกวาดนะคะ โอ้คุณแม่นี่ ย่านแต่บริกลับบ้านเนาะ วัวก็กลัวไม่รู้กลัวอะไร กลัววัวเขาวิ่งไล่บ่ ฮะ ยันงัวแลนไล่ติ เออ คุณนะลูกชายก็ถู ลูกชายก็คัน คุณแม่ก็คัน โอ้ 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 ดูน้องวาบอกว่าหนูขอนอน <laughs> เออ เออ ขอนอน เออ ขอนอน ขอนอนถู ระเบิด ระเบิด เตลมบ่ เตลม เตลมไข่แตก อึ่งอ่างน้อย เป็นอึ่งอ่างน้อยแล้ว เรือส่งเสียงด้วยนะคะ ส่งเสียงด้วย โอ้ สบายจังเลย ได้ไปอาบน้ำมา เย็นสบายจังเลยครับ เออ อึ่งอ่าง เป็นอึ่งอ่างแล้ว
ถอย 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 ถอย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ดาวรุ่ง FAMILY ด้วยนะคะ ถอยไม่ได้ เดินหน้าอย่างเดียว มาเจอกองหญ้าแล้ว เอาหอบไปให้แม่กิน เอาหอบไป หอบไป อ่ะ ถอย ถอย หอบ หอบ เออ หอบไป หอบไปลูก เออ หอบไปให้แม่ด้วยนะ เออ เก่งจังเลย โอ้ <laughs> ปล่อย ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ